สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 2-3 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งจริง ๆ มันเกินปีแหละ อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงการปรุงอาหารยังไง ไม่ให้กำเริบอาการกรดไหลย้อนนะครับ จริงๆแล้วผมเชื่อว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนน่าจะรู้สิ่งพวกนี้อยู่แล้ว ก็ถือว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร ทบทวนแล้วกันนะครับผม ก็1นะครับผม เลือกอาหารที่มีไขมันน้อยนะครับ อาหารที่มีไขมันสูงเนี่ยอาจทำให้การย่อยอาหารเนี่ยลำบาก แล้วก็เพิ่มโอกาสให้เกิดกรดไหลย้อนได้มากขึ้น ดังนั้นควรเลือกใช้เนื้อสัตว์ที่มีไขมันน้อยนะครับ เช่น เนื้อปลาหรือเนื้อไก่ที่ไม่มีหนัง ง่ายๆนะครับผม อกไก่นะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการทำอาหารที่มีน้ำมันมากครับผม เช่นอาหารทอด พวกไข่เจียวอมน้ำมันอะไรอย่างนี้ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงครับผม แนะนำว่าทำอาหารนะปรุงอาหารนะทำอาหารพวกต้มดีกว่านะครับ ถึงแม้มันจะน่าเบื่อก็ตาม แต่ว่า เพื่อที่จะไม่ให้เราได้รับไขมันมากเกินไปนะครับผมก็ต้ม หรือว่าการผัดทอดโดยใช้น้ำเปล่าแทนน้ำมัน ก็เนี่ยจะดีที่สุดนะฮะ คือรู้เลยว่ามันคงไม่อร่อยหรอก แต่ก็ต้อง ฝืนดูนะครับผม2นะครับ ลดผักที่เป็นกรดนะครับผม คือไม่ใช่ผักทุกอย่างกินแล้วจะมีประโยชน์นะครับผม ผักพวกมะเขือเทศมะนาวมะระเนี่ยสามารถกระตุ้นการสร้างกรดในกระเพาะอาหารได้ ดังนั้นก็ควรระมัดระวังในการนำสิ่งพวกนี้เนี่ยมาเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารนะครับผม ข้อที่3นะครับผม ข้อสุดท้ายละคลิปนี้สั้นมากปรุงรสให้น้อยที่สุดนะครับผม คือคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเราต้องหลีกเลี่ยงอาหารพวกเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดหวานจัด ทั้งพวกนี้ดังนั้นเวลาปรุงเนี่ยก็ต้องเบามือหน่อยนะครับผม แค่นี้เองครับผมก็จำไว้ง่ายๆนะครับผมก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่ว่าทำกันไม่ได้เพราะว่า ไม่งั้นอาหารมันก็น่าเบื่อสิใช่ไหมอาหารมันก็ ไม่อร่อยสิถ้าเราไม่ปรุงจัดๆแต่ว่าลองดูผมปรุงน้อยๆ พวกเนื้อก็ลองกินพวกจริงๆปลามันแพงเนาะก็อกไก่ก็ได้อกไก่เซเว่นก็ได้ครับผม เอามาปรุงอ่ะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนำคลิปกับอาหารแล้วก็กดย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ